อย่างนี้มันอยู่ได้ทั้งคืนไหมคะลุง
ทั้งคืนทั้งคืน น้ำก็
ลูกนี้จะเป็นการใช้แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ตัวที่ให้แสงสว่างก็จะเป็นหลอดไฟ ถ้าเป็นแบบหลอดไฟนะคะ เชือกหนึ่งเส้นก็จะผูกแบตเตอรี่ อีกหนึ่งเส้นก็จะผูกตัวหลอดไฟเนาะ แล้วก็แขวนเอาไว้ด้วยกันอย่างนี้แหละ
ขอบคุณอีเนี่ย
อ๋อ อันนี้จะเป็นไฟเขียวนะคะ
ไฟเขียว
สำคัญคือเวลาแขวนต้องไม่สูงเกินไปเนาะ
ไม่ใช่ครับใช่ครับไม่สูงเกินไป
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นความสว่างมันจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่
นี่ใช้หัวนี่มันแข็งด้วยเนี่ยมันจะลงน้ำอย่างเดียว
ครับ เดี๋ยวมันจะลงน้ำอย่างเดียว <laughs> ลุงบอก
<laughs> ระดับนี้ได้หมึกเยอะ <laughs>
การบาหมึกจะคล้ายๆกับการไดหมึกแล้วก็การยกยอนี่แหละค่ะ ใช้แสงไฟในการล่อปลาตัวเล็กๆ ซึ่งก็เป็นอาหารของหมึกเข้ามา เมื่อหมึกเห็นว่ามีปลาก็จะเข้ามากินเหยื่อค่ะ ลักษณะของบามนะคะ จะมีอวนตะข่ายที่ขึงกับเสาไม้ทั้ง4เสาปักอยู่กลางทะเล โดยเสาที่ใช้นั้นจะเป็นลำต้นของต้นหมากนะคะ นอกจากจะมีความแข็งแรงทนทานแล้วยังมีความยืดหยุ่นอีกด้วยค่ะ แล้วที่เขายกขึ้นเอาไว้นั่นคือ
นั่นแหละอวนเขาเอาขึ้นมาตากแดดมันพอ แช่น้ำนานนะมันจะหนักคนหมุนเนี่ยคนหมุนเนี่ยมันจะหนัก
อ๋อ พวกแบบโคลนเพลียงอะไรอย่างนี้มันเกาะใช่ไหมคะ
มันก็ใช่ครับ
ก็ต้องเอาขึ้นมาทำความสะอาด
ทำความสะอาดนะเดี๋ยวก็ครบลอยลงไปแล้วผมมืดนะ
ค่ะเราติดตั้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ประมาณ 6:30 แล้วเรากลับมาอีกทีนี่ประมาณกี่โมงคะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม คืนนึงนี่ต้องออกมาดูกี่รอบคะเนี่ย
คืนถ้าธรรมดาถ้าไม่มีแขกก็จะแค่2 รอบ
ค่ะ
ประมาณ4 ทุ่มทีแล้วก็ ใกล้สว่างที
อมรินทร์ทีวี